สวัสดีค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้ค่ะพี่ๆอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ เออ พอดีน้องนิกให้ลูกดื่มน้ำนะคะ แล้วทีนี้ น้องนิกเนี่ยโอ้ย หัวฉันจะแตกไหมเนี่ย แล้วทีนี้น้องนิกนะคะ ก็เอ่อ มายืนรอตรงก๊อกน้ำจะปิดน้ำอ่า เพราะว่า คิดว่าลูกน่าจะไม่แกล้งแม่ เพราะว่าพ่อจ๋าเนี่ย ไปตัดหญ้านะคะ อ่า พอแม่กำลังก้มลงไปปิดน้ำหันมาอีกทีสายยางก็อยู่กับลูกแล้วค่ะพี่ๆโอ้โห ในก๊อกก๊อกน้ำเนี่ยน้องนิกเอ่อพันลวดใส่ ที่ safety ไม่ให้สายหลุดหลายเส้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ทนแรงเด็กน้อยสี่ขวบคนนี้ไม่ได้นะคะ ก็ อยู่ในสภาพนี้เลยนะคะพี่ๆก็คือเขาเอามาเล่นอย่างนี้เนี่ย อารมณ์เขาอยากเล่นเขาโมโหสายอย่างเงี้ยน้องนิกเข้าไปเอาไม่ได้นะคะ ต้องรอพ่อจ๋าเขามาเอาออกให้ค่ะ เอออ่ะ นี่เราก็ต้องดูดูอย่างใกล้ชิด เพราะว่ากลัวว่าบางที สายยางอาจจะพันตัวเขานะคะ ดู พ่อจ๋าก็อยากเล่นด้วย เออเอา เอาเอา พ่อจ๋าเอาไปแล้วพ่อจ๋าดึงออกไปเลยเดี๋ยวแม่นิกไปเอากับพ่อจ๋าเอง ดุงน้องนางเขาไม่ยอมค่ะ พี่ๆพอเขารู้ว่าลูกเขาจะเอาสายยางเขาก็ปล่อยเลยนะคะ <coughs> โอ้ย น้องนางลูก เอาละเด้อดูเอาเถิดค่ะพี่ๆแม่ขอมาลูกมามาแม่ขอนะมามา โอ้ จะพูดอย่างไรกันดีคะพี่ขา มาลูกมามาแม่ขอมามาเยอะเยอะเยอะ กล้วยก็ไม่มีผลไม้ก็ไม่มีแล้วจะทำยังไงกันดีคะพี่ๆ <laughs> แต่เดี๋ยวพ่อเขาก็มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเขาเล่นอย่างนี้น้องนิกก็จะต้องอยู่ใกล้เขาแบบนี้แหละค่ะบางทีอาจจะพันแข้งพันขาเขาเนาะ บางทีเขาก็เถิบออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง อยู่ดูเขาตลอด แต่เขาฟาดฟันตัวเขาแบบนี้เนี่ย เขาไม่ได้เจ็บนะคะพี่ๆเพราะว่าถ้าเจ็บเขาจะไม่เล่นแบบนี้นะคะ ก็จะ feel แบบคันๆแบบนี้เลยเนาะ อ่าอยากเล่นค่ะ ดึงสายยางแม่มาเล่นอีก คือเป็นความผิดพลาดของน้องนิกเองนะคะน้องนิกไม่ยืนเฝ้าเขา แล้วประจวบเหมาะกับตาแป๋วชอบแกล้งหนูอยู่แล้วนะคะ เออเอา ก็เอามาพันตัวไปเลยสิจ้า เออ เดี๋ยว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 พ่อจ๋ามาเนี่ย เด็กคนนี้จะต้องโดนไม่เลียวละต้องทาโหลหาไม่เลียวละ ดูค่ะพี่ๆ สนุกนะคะนี่เห็นแต่แบบนี้นี่ถูกใจเขานะคะ ดูค่ะ นี่ก็คือว่าอย่าปล่อยแม่ไว้กับลูก <laughs> ดูเอาเอาจัดเต็มหัวฟาดโดนหัวฉัน ฟาดโดนหัวแม่ เขารู้ว่าน้องนิกรักเขานะคะ รู้ว่าน้องนิกไม่กล้าเข้าไปเอากับเขา อืมดูดู ก็ปล่อยมายาวๆ เดี๋ยวน้องนิกจะเดินไปเอานะคะ มาน้องนางมามามานะกำไว้แล้วค่ะ พอรู้ว่าแม่จะเดินเข้าไปก็คือกำไว้เลยนะคะ ฉลาดนะคะพี่ๆอย่าว่าเขาไม่รู้นะคะเขารู้หมดเลยนะคะเวลาไหนเราจะเดิน ไปเอาเวลาไหนเราขอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะแกล้งดูดน้ำดูดน้ำได้ยังไงน้องนางดึงสายยางไปแล้วมันไม่มีก๊อกน้ำลูก ไม่ต้องมาแกล้งดูดน้ำเลย เด็กคนดื้อไม่ต้องแกล้งดูดน้ำเลยพี่ๆเขารู้กันหมดแล้ว ดูดน้ำยังไงก๊อกน้ำก็ไม่มีเนี่ย โอ้ยจังแมนสลาดคักเนาะ เดี๋ยวต้องให้พ่อจ๋ามาจัดการแล้วเด็กน้อยดึงสายยางเนี่ย ดูค่ะเออ เออ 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 นี่แม่ออกมาได้แล้วว้าวใช้ทีเผลอค่ะ ถ้าไม่ทีเผลอเอาไม่ได้นะคะพี่พี่ ว้าวแม่ออกมาได้แล้วเด็กดื้อ ดูค่ะพี่พี่ทีนี้รู้รู้ตัวนะคะว่าตัวเองผิด รู้ตัวว่าตัวเองผิดนะคะเนี่ย เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อ ไอ้เย่เย่เย่ เอ้ยหนอ เดี๋ยวเราต้องให้พ่อจ๋าดูคลิปย้อนหลังละ มีเด็กดื้อนะคะวันนี้ <laughs> เอ้ยก็ภาษาเขานะคะพี่ๆเขาก็ เอามาเล่นอยากจะเล่นเป็นเรื่องปกตินะคะยามเช้าๆเนาะ รีแลกซ์กันด้วยสายยางค่ะวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เอ้ยเนาะ อ่ะ พอพากันเล่นเสร็จก็กินกันต่อค่ะพี่ๆ <laughs> ขอบพระคุณผลไม้หวานๆจากพี่จ๋านะคะสนับสนุนให้หนูน้อยตาแป๋วกับพ่อจ๋านะคะ วันนี้น้องนิกมาถ่ายมุมกว้างบ้านเราให้พี่ๆจ๋าดูค่ะว่า เอ่อมุมโล่งๆกว้างๆบ้านเราเป็นมุมอย่างไรนะคะอยู่กันยังไงเนาะ ปกติถ่ายแต่มุมแคบวันนี้แอบมุมกว้างมาให้โชว์พี่ๆจ๋าด้วยนะคะ อ่าเราไปดูมุมทางซ้ายนะคะ นี่มุมทางซ้ายค่ะ นี่ หนูน้อยตาแป๋วก็กำลังกินหญ้าค่ะพอดีน้องกินผลไม้ที่พี่ๆจ๋าสนับสนุนให้อิ่มนะคะ ไหนก็ผูกโบด้วยกินหญ้ากันต่อ ตาแป๋วเขาจะสะบัดแรงหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตก มีทั้งน้ำค้างทั้งน้ำฝนเขาก็จะสะบัดเอาน้ำออกเยอะๆหน่อยนะคะก็เป็นการดีค่ะ ถ้ากินน้ำที่มีน้ำค้างเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ท้องอืดได้นะคะ อ่าฝั่งตาแป๋วฝั่งนี้ ชะแวบมาดูฝั่งพ่อจ๋านะคะ นี่ฝั่งพ่อจ๋าอยู่ทางนี้ค่ะพี่ๆฝั่งพ่อจ๋าอยู่เนี่ยจะเป็นฝั่งเก็บอาหารนะคะ ฝั่งเก็บอาหารแล้วก็ฝั่งอาบน้ำเล่นน้ำนะคะฝั่งรีแลกซ์ฝั่งโซนเอ่อโซนแห้งโซนเปียกนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ เวลาทำกิจกรรมต่างๆเนาะพี่ๆค่ะก็จะอยู่กันทางนี้นะคะ นี่ เราทำความสะอาดทุกวันนะคะพี่ๆ ไม่ว่าจะเศษเล็กเศษน้อยก็เก็บ หมดเลยนะคะจะไม่ค้างไว้ เอ่อที่บ้านนะคะ นี่ให้พี่ๆดู ตาแป๋วกับพ่อจ๋าเขากิน อาหารกันค่ะ เพลินๆไปเนาะพี่ๆค่ะ มาดูตาแป๋วกินบ้างค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะพี่ๆ อ่า ดูมุมกว้างไปแล้วมาดูมุมใกล้บ้างค่ะ <laughs> มองกันกว้างๆไปแล้วมามองแบบมุม แนบชิดใกล้เคียงกันก่อนเนาะ กินเก่งนะคะตาแป๋วเราตัดหาอาหารแบบไหนมาให้เขาก็กินเขาไม่ได้เป็นช้างที่เลือก ของกินเลยนะคะพี่ๆ แต่ถามว่าช้างที่เลือกกินมีไหมมีนะคะ บางเชือกก็ เลือกกินค่ะพี่ๆแต่ตาแป๋วเนี่ย ให้แต่พ่อแม่หาอาหารอันไหนมาให้เขากินเป็นหมดเลยนะคะ พ่อแสนสุขก็ค่อนข้างที่จะเลือกกินอยู่ค่ะ แต่ตาแป๋วนี้ไม่เลือกกินเลย อะไรก็กินได้นะคะกินง่ายอยู่ง่ายนอนก็ง่ายนะคะ พุงแลบแรงมากค่ะ กินผลไม้อิ่ม <laughs> เอ็นดูเจ้าตุ้ยนุ้ย อิ่มแล้วเหรอคะลูก หนูอิ่มแล้วเหรอคะ อืม ความเด็กตุ้ยนุ้ยเนาะพี่พี่ค่ะ ความเด็กตุ้ยนุ้ย เดี๋ยวมาดูพ่อจ๋าก่อนปิดคลิปบ้างดีกว่าค่ะ จ้าพ่อจ๋า นี่พ่อจ๋าค่ะ ยังไงวันนี้ขอขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้พ่อจ๋ากับลูกสาวนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยพี่ๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ